สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัชพันธ์ศรีเรือน มาจากโรงเรียนชุมชนรัชดาภิเษกมิตรภาพที่ 115 วันนี้จะมาขับร้องในบทเพลง มือถือไมค์ไฟส่องหน้า คุณครูผู้ฝึกสอน คุณครูยศพัชรพิษคำชนะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ยืนอยู่หลังไม้แสงไฟส่องหน้าเพราะจน ร้องเพลงกล่อมคนนี้เมียมาเที่ยว น้ำหอมน้ำเหล้าเขาควันบุหรี่และไฟแสงสีสูงเสียว คนหัวใจเปลี่ยวชอบมานั่งเมา คืนหนึ่งฉันยืนร้องเพลงแกล้มเหล้า น้ำชา เพลอไปสบตาผู้ชายหน้าเศร้า เขายิ้มซื่อๆดูจริงๆท่าทางคุ้มคิมและซึมเศร้า นึกสงสารเขาขึ้นมา ทันใด หนุ่มแก่เมียเพลอเสนอให้ฉันจะยกสวรรค์ชั้นดาวมาให้ เพชรทองแก้วแหวนบ้านรถยนต์ฉันไม่เคยสนใจใคร ถนอมตัวไว้เรื่อยมา พอสบสายตาเขาคนนั้นเข้าครั้งเดียว ครั้งเดียวแน่เชียวเสียวใจ ประมาณ แม้เขาหายหน้าไปคืนหนึ่งฉันเฝ้าคิดถึงดวงตา อยากให้เธอมาสบตา ทุกคืน คนอยู่หลังไมค์และไฟส่องหน้า รับรอง สองคน มองเหมือนคนไร้ค่า เสียงก้องสองหูไม่รู้สิ้น รับคำติชินจนชินชา ชายไหนจะมา รักเรา จริงใจ ขอบคุณค่ะ